ใครบอก
ว้าว
ชิมแล้วใช่ไหม
ค่ะชิมแล้วค่ะ
ชิมแล้ว
อ๋อชิมยังเลยวิ่งรอบเลย
ไปลูกมาลูกมาเข้า
ถ้าเราขายของไม่แพง
เหรอเป็นภาษาอังกฤษใช่
หน้ามา
ฉันจะเคยมีใครคนไหนยิ่งใหญ่ มันไม่น่ารู้เท่าไหร ไปไปไป
พี่ดาลี่
ไม่ใช่เรื่องจำเป็น ของเรา
จะหนูบอกว่า
ผมอยากร้องเพลงนี้ให้ผู้หญิงฟังนะวันวันคืนย้อนมาไม่ได้ ว่าวันพรุ่งนี้อยากไม่อยากให้เธอ